มาม่าเผ็ดสี่ประเทศแบบ no reaction บอกเลยว่าเผ็ดคูณ3ยังแค่สิวสิว Ghost Pepper ไม่เผ็ดทุกคน no reaction วันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่กินน้ำแค่แก้วเดียวพอ ผมไม่เผ็ดเลยจริงๆคาพิสแลคโตอร่อยดีมีประโยชน์ยูนิคไม่เหมือนใครแถมมันเนี่ยไม่เติมน้ำตาลมีไฟเบอร์อีกกินมาม่าต่อนะพยายามไม่เผ็ดโอ้โหแยงซะน่ากลัวเชียว No reaction แถมยังมีนี่คาพิสแลคโตโซดาสดชื่นหวานน้อยสบายท้องเพราะว่ามันมีแลคโตบาซิลัสด้วยทุกคนอร่อยได้ไม่รู้สึกผิดลาสบอด ไม่เผ็ดเลยจริงๆทุกคน เกือบตุยแต่ยังดีที่มีคาพิสแลคโตดื่มคู่กับของเผ็ดๆนะโคตรสบายท้องลำไส้ happy เปิดตี้กันหนุกหนานนะบอกเลย